ป่าหนาทึบ เสียงสัตว์ป่าคำราม สายหมอกยามเช้า ในยุคหิน มนุษย์ยังไร้อาวุธเหล็ก แต่พลังของเผ่าพันธุ์อยู่ที่ความสามัคคีและการต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด เผ่านักรบยุคหินกว่า ยี่สิบ คนออกเดินแถว ถือหอกหิน ขวานหิน และคบไฟ หัวหน้าเผ่าตะโกน วันนี้เราจะปกป้องผืนดินจากศัตรูเผ่าเหนือ กลุ่มศัตรูเผ่าเหนือปรากฏขึ้น ถือค้อนหินใหญ่ๆ กระทืบเท้าเป็นจังหวะ เสียงกลองหินดัง ตุบ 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 หัวหน้าเผ่าเหนือ แผ่นดินนี้เป็นของพวกเรา พวกเจ้าจงถอยไป ทันใดนั้นทั้งสองเผ่าพุ่งเข้าหากัน ฉากต่อสู้ หอกหินปะทะค้อนหิน โล่ไม้ไผ่แตกกระจาย เสียงคำรามก้องป่า นักรบเผ่าพระเอกใช้ไฟจากคบเพลิง ไล่ต้อนคู่ต่อสู้ให้ถอยไปติดหน้าผา หัวหน้าเผ่าตะโกน ใช้ไฟจงเผาศัตรูออกไปจากผืนดินนี้ ควันหนา ฟืนกองใหญ่ถูกจุด เผ่าศัตรูต้องถอยร่น นักรบหินใช้สลิงหิน ยิงใส่ศัตรูจากระยะไกล เสียงปั้งดังสะท้อน ศัตรูเผ่าเหนือถูกผลักถอยล่าถอยออกจากป่า เผ่านักรบผู้ชนะยกหอกขึ้น พร้อมเสียงคำรามแห่งชัยชนะ กองทัพยุคหินไม่ได้มีเพียงอาวุธหยาบกร้าน แต่พลังที่แท้จริงคือความกล้าหาญและการรวมใจเป็นหนึ่ง ภาพสุดท้ายนักรบยกหินขึ้นฟ้า ท่ามกลางแสงอาทิตย์เช้าที่ส่องผ่านป่า